ค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถูตัว ให้พี่เบนซ์นะคะแม่ๆด้วยต้นสะเดานะคะ เนื่องจากว่า พี่เบนซ์ของเรานะคะ ถูกแมลงตัวเหลือบนะคะ ตัวเหลือบที่ชอบกัดวัวกัดควายนะคะแม่ๆนี่นะคะนี่ตัวเหลือบ
ก่อน ถอยก่อนป้านั่นแหละถอย
นี่นะคะ ก็จะกัดพี่เบนซ์เต็มเลยนะคะ
ป้า ถอยก่อน
นี่ ทีนี้ก็ ควานตานะคะ ควานตาก็จะเอาต้นสะเดานะคะ มาถูตัวให้พี่เบนซ์นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเหลือบนะคะมากัดพี่เบนซ์นะคะ
ทดลองดู คนตะกอนเขาทูให้มันดำ
เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราก็กำลังสั่ง
ป้าเดี๋ยวก่อนนะ
ต้น สั่งอะไรนะ
นี่
สมุนไพรนะคะ
อันนี้ตะไคร้หอมหรือมีการดองเพราะว่าเราเคยเลี้ยงม้าแต่อันนี้เขาเอาตัวนี้แหละ
ต้น ตะไคร้หอมนะคะแม่ๆมาฉี ดให้พี่เบนซ์นะคะ
ฉีด เรามาลองฉีดช้างว่ามันจะเป็นยังไง
ดูนะคะเต็มเลยนะคะนั่น
เพราะว่าม้าแต่ก่อนเวลาเราตีเกือกอย่างนี้ใช่ไหม แมงวันตอมอย่างนี้เราจะสั่งไอ้ตะไคร้หอมมาฉีดไม่ให้แมงวันตอมม้าพอเราตีเกือกม้ามันจะได้นิ่ง
นี่นะคะ
ๆเราก็ลองยังไม่ได้ ลองช้างจะลองช้างดู
อันนี้ก็ ผ่าเมลอนให้กินด้วยนะคะ
ป้าเดี๋ยวก่อนเด้อ ใจเย็นๆ
เมลอนหวานๆนะคะ จาก
จากปนายังไม่หมดเหลืออีกสองตะกร้าเท่านี้
ป้านานะคะ
เยอะมาก
พี่เบนก็ได้กินเยอะเลยนะคะ
ได้กินเยอะถูกใจพี่เบนเลยกลัวจะตกมันแล้วผม <laughs> ให้กินวันละน้อย
ตอนนี้ก็กินหน่อไม้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้หน่อไม้ว่าจะไว้แกงพี่เบนกิน พี่เบนดึงไปกินนะคะ อันใหญ่
เอาน้ำใส่นี่เลยครับ ปนาท่านเอามาให้เยอะเลยกับเจ้าของสวนแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เราก็ได้แบ่งปันให้เพื่อนช้างหลายหลายหลายตัวเนาะ5-6 ช่อง ตัวละ20 ลูก20 ลูก มีลูกใหญ่แล้วก็ลูกนี้ รุ่นกลาง ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เอามาให้พี่ช้างเราได้รับประทานนะครับผม หามาอยู่โอ้ยา
อุ้ย
โอ้ยเกียดนิดนึงเกือบแล้ว
เกือบอีกแล้ว
ดวงยังดี แต่อยู่นี่ปักตรงนี้
พี่บินเถิบมาหาเมลอนแน่เลยพี่บิน โอ้ยังมีอีกหน่อหนึ่งเนี่ยแกงได้อยู่ หน่อใหญ่พี่เบนกินไปแล้ว
เดี๋ยวปะใจเย็นๆเรา
นี่นะคะหน่อไม้
เอา กินได้เลยเชิญท่านกินเลยขอบคุณครับก่อนเดี๋ยวขอบคุณครับก่อน บนสูงขอบคุณครับสวยๆสวยๆย่อขาหลังลงดีๆย่อดีๆย่อใหม่สวยๆย่อดีๆสวยๆเชิญท่าน
ปลาไกลยังกับแพ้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 
กะเวลาไปเลยนะ ยิงโกไม่ทำ
นี่นะคะมีร้อนหวานๆนะคะ อากาศร้อนนะคะ
ได้กินเมลอนขึ้นคอ
กินแก้ร้อนใน
จะหายน้ำ
ใช่ไหมพี่เบนซ์
นอนอยู่บ้านได้นอนกลางวันนอน2 วันต่อกันเลยได้นี่ ขนาดอากาศร้อนนี่ได้กินเมลอนนอนกลางวันเลยเนาะนางเนาะ บอกว่าท่านเลยผมพาว่าท่านมาได้บอก
ตัวเหลือบบินเต็มเลยนะคะตอนนี้ก็ยังกัดพี่เบนซ์นะคะ
ตัวอื่นไม่กัดหรอกกัดแต่ช้างเราเพราะว่าหนังบางช้างเราหนังบาง กินอีกไหมเอาอีกไหมพี่เบนเอาอีกไหมเอาไหมเอาขอเสียงหน่อย ถ้าจะกินทำยังไง ทำดีๆสวยๆก่อนเร็ว ไหนเสียงดังๆครับสวยๆป่ะครับผม เก็บตะกร้ามานี่เร็วป้าอันนั้นเก็บตะกร้ามาเบนถอย เก็บมาเร็ว เบนไปเก็บมา ถอยเก็บนี่ เบนเก็บมาเร็วเก็บมาใส่เก็บมาเร็ว ถอยเก็บดีๆเก็บตะกร้านั่นถอยเก็บก่อนเร็วถอยหลังเก็บเร็วถอยนี่ เก็บถอยเก็บนี่ มาเก็บมานี่ไม่รู้เรื่องกันนี่มานี่ เบนมาเก็บเก็บบนสูงมา เก็บมาละมาเร็วมาใส่ดีๆรอก่อน ไหนปวดหัวให้ดูก่อนปวดหัวยังไงปวดหัวก่อนปวดหัวปวดหัวก่อนปวดหัวโอ้ยปวดหัวจังเลยหนูอยากกินปวดหัวปวดหัวเอางวงลง เอางวงลงก่อนป้าเอางวงลงป้าเอางวงลงให้ดิ
ฝุ่นกระจายแล้วพี่เบนซ์
ปวดหัวให้ดิ ปวดหัวดีๆปวดหัวดีๆปวดหัวก่อน ป้าเอางวงลง
นี่นะคะ พี่เบนซ์ได้กินอีกแล้วนะคะ กินแก้ร้อนในนะพี่เบนซ์อากาศร้อน มิมบอกว่า
นี่ป้า จัดดวงบ้านนี่ เอานิ่งมิมเด้อดับมิม กัดถอยละถอยไปเลยถอยไปเลย
พี่เบน
ถอยไปเลยถอยไปถอยไป
พี่เบนนี่พี่เบนหาเรื่องแล้วพี่เบน
กัดคอยวางวาดตัวหนึ่งในก้อยคอยบวมอยู่ คอยตากอันนั้นเลย กัดเลย
ตรงนี้มี ผึ้งนะคะแม่มีมิ้มนะคะรังมิ้ม พี่เบนไปโดนนะคะเมื่อกี้
เกือบเลย
รังแตกเลยนะคะ
เกือบแล้วกัด
เกือบนะคะเกือบโดนต่อยแล้ว
รวงยังดีครับของยังดี เป็น
ถ้าเป็นแตนนี่ต่อยแล้วนะคะถ้าเป็นแตน
แล้วพึ่งว่าจะต่อยยังมันอยู่นำแยงสีขาว ต้องสุดแยง
พี่เบนโดนแค่นิดเดียวนะคะเมื่อกี้
มาเอ้ยพี่เบนเอ้ยกัดเจ้าเด้อ มา เอา เออพึ่งเด้อ
นี่นะคะก็ เราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้แม่ๆได้
ถอยนอนลงเลย
ชมกันนะคะ
นอนลงเลย
เมลอนหวานๆนะคะก็กินหมดแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์
ถอยนอนลงเลย
family นะคะคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ